ดูไม้วิ่งครับไม้วิ่ง ไม้วิ่งปั่นเจ็ดปั่นเจ็ดครับ ปั่นหนึ่งครับปั่นหนึ่ง ไม้วิ่งปั่นหนึ่ง นี่คันเร่งครับคันเร่งคันเร่ง อันนี้เป็นเกียร์เกียร์เกียร์เดินหน้าถอยหลัง นี่เตะเตะเตะแป๊บแป๊บแป๊บ ยกปานครับยกปาน ปลาแตกครับปลาแตก อืม เหยียบขาครับ